สำหรับเจ้าของร้านทำผมแล้วนะครับ ระหว่างฝีมือดีกับทัศนคติดี เจ้าของร้านจะเลือกช่างแบบไหนครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับจิโร่อีกแล้วครับ กับช่อง Jiro hair master นะครับผมตามติดชีวิตช่างทำผมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีหัวข้อนะครับมาคุยกันนะครับ กับหัวข้อที่ว่า Action กับ Vision อะไรสำคัญกับช่างทำผมมากกว่ากันนะครับสองหัวข้อนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ช่างทำผมหลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็เจ้าของร้านทำผมหลาย ๆ ท่านนะครับ เป็นข้อสงสัยนะครับ ที่การเป็นช่างทำผมที่ดีเนี่ยควรจะมีอะไร มาก่อนมาหลังสำคัญมากสำคัญน้อยนะครับ ในมุมมองของช่างและในมุมมองของเจ้าของร้านนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมเองผมก็เป็นทั้งช่างแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของร้านนะครับ ผมก็แล้วก็เป็นคนที่ถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับช่างทำผมให้กับช่างทำผมหลาย ๆ ท่านนะครับ วันนี้ครับผมก็เอาหัวข้อนี้นะครับมาคุยกันนะครับ เป็นเรื่องที่ ผมเคยคาใจมานานแล้วผมก็รู้สึกว่าอะไรสำคัญกว่ากันกันแน่นะครับ เรามาดูกันก่อนครับ ความแตกต่างระหว่าง vision กับ action มันต่างกันยังไง นะครับ สำหรับผมนะครับ vision เนี่ยคือวิสัยทัศน์ มุมมองนะครับ สิ่งนี้สำหรับผมผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆเลยนะของช่างทำผมครับ เพราะว่าช่างทำผมเนี่ยถ้าไม่มี vision หรือไม่มีวิสัยทัศน์แล้ว แล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถเข้าใจในคำว่าวิสัยทัศน์ได้เนี่ยมันยิ่งจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ยากนะครับ อันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ action นะครับ action ก็คืองานที่เราแสดงออกการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นงานฝีมือของเรานั่นเองนะครับ ผมเรียกมันว่า action นะครับ ตรงนี้เนี่ยช่างทำผมเสร็จก็จะรู้อยู่แล้วว่า อยากจะเป็นช่างทำผมที่เก่งก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายทำให้ลูกค้ายอมรับทำให้เจ้าของร้านยอมรับทำให้คนเห็นว่าเรามีฝีมือนะครับ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยติดเราทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าทำกับช่างคนนี้แล้วสบายใจทำกับช่างคนนี้แล้วเก่งนะครับ แต่2อย่างนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงครับ ในมุมมองของเจ้าของร้านอย่างผมนะครับ อย่างผมเองผมเป็นเจ้าของร้านด้วยแล้วเป็นช่างด้วยนะครับ ผมเองผมก็จะมองว่าถ้าผมมีน้องหรือมีช่างในร้านเนี่ย ระหว่าง action กับ vision เวลาสัมภาษณ์เราอยากจะเลือกอะไรก่อน อย่างผมนะครับ ผมอยากเลือกอย่างแรกคือผมเลือก vision ครับ ทำไมรู้ไหมครับทำไมผมถึงเลือก vision ครับ ในฐานะเจ้าของร้านเนี่ย ผมเชื่อว่าเจ้าของร้านหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากได้ช่างที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล อยากได้ช่างที่มี mindset ที่ดี อยากได้ช่างที่สามารถพัฒนาต่อได้ อยากได้ช่างที่พร้อมจะเติบโตและก้าวต่อสร้างสิ่งดี ๆ ให้กับร้าน นี่คือเจ้าของร้านมุมมองนะครับทำไมสำหรับผมผมถึงเลือก vision ก่อน เพราะหนึ่งครับ vision เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สอนกันยาก มันเกิดจาก mindset mindset ก็คือระบบการจัดการของตัวเอง ความคิดของตัวเองนะครับ มันเกิดจาก mindset มันเกิดจากความเข้าใจในอาชีพ มันเกิดกับมุมมอง ซึ่งสิ่งพวกนี้สามารถทำให้เราไปพัฒนาใน action ได้ เพราะอะไรครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราไม่ได้มี vision เรามีแต่ action นะครับ ถ้าเรามีแต่ action เราจะทำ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 อย่างเดียว ตัดผมเก่ง ทำสีเก่ง ดัดผมเก่ง ไดผมเก่ง เราก็จะคิดว่าเราเก่ง เราก็จะเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเก่ง พอเราเชื่อว่าตัวเองเก่ง เราก็จะไม่อยากเปิดความรู้ ไม่อยากเปิดโลกทัศน์ เพราะเราคิดว่าเราเก่งแล้ว เราพอแล้ว เราคิดว่าฝีมือเราดีแล้ว เราก็จะไปมุ่งเน้นแต่ action อย่างเดียว เพราะเรามั่นใจในตัวเองว่าเราเก่ง นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าสำหรับคนที่มี vision เขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาอาจจะไม่ได้ action เก่งครับ เขาอาจจะไม่ได้ทำงานเก่งครับ เขาไม่ได้ไดผมเก่งครับ เขาไม่ได้ดัดผมเก่ง เขาไม่ได้ทำงานเคมีเก่ง และเขาไม่ได้ทำสีเก่ง เขาอาจจะไม่เก่งอะไรเลยสักอย่างก็ได้นะครับ แต่มีอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เขาเก่งได้ก็คือ vision เพราะว่า vision ทำให้เขาเห็นมุมมองที่กว้างไกล คนแบบนี้เนี่ยจะสามารถพร้อมที่จะเติบโต พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมี action ที่ดีขึ้น ซึ่งต่างกับการที่เรามี action เพียงอย่างเดียว เพราะถ้าเรามี action เพียงเดียว และเราไม่มี vision เราจะคิดว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยคือดีแล้วเก่งแล้ว ที่สุดแล้ว ฉันไม่ต้องเรียนเพิ่มแล้ว ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่นี้ฉันก็อยู่ได้แล้ว นี่คือความคิดของคนที่มีแต่ action ดังนั้นครับ อย่างผมที่เป็นเจ้าของร้าน ถ้าผมจะคัดใครสักคนหนึ่งมาเพื่อมาเป็นช่างในร้าน ผมก็จะคิดแล้วครับว่า ระหว่าง action กับ vision เราต้องการคนแบบไหน ถ้ามีฝีมือดี มี action เยอะ แต่ไม่มี vision ไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้ ไม่สามารถพัฒนาอะไรได้ ไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เจ้าของร้านเนี่ยนะครับ ก็จะคิดแล้วว่า เฮ้ย เราเอาคนหนึ่งที่เก่งมานะ แต่เขาไม่สามารถอยู่ร่วมกับใครในร้านได้เลยอะ เราจะเอาเขามาดีไหม กับอีกมุมมองหนึ่ง คนนี้ไม่เก่ง แต่เขามีทัศนคติที่ดี มี vision ที่ดี มีวิสัยทัศน์ที่ดี พร้อมที่พัฒนา พร้อมที่จะเติบโต พร้อมที่จะก้าวไกล พร้อมที่จะไปต่อกับร้านเรา พร้อมที่จะให้เราส่งต่อให้เขาและดันเขาต่อไปเป็นช่างที่ดีในอนาคต และที่สำคัญเขาสามารถอยู่ร่วมกับช่างในร้านได้อย่างมีความสุข และเป็นมิตรภาพกัน ทุกคนคิดว่าเจ้าของร้านจะเลือกคนที่มี vision หรือ action ครับ เขาก็ต้องเลือกคนที่มี vision ถูกไหมครับ แต่มันจะมีสิ่งที่ดีกว่านั้นครับ ถ้าเราเป็นช่างทำผมที่มีทั้ง vision และ action ไปในพร้อมกันครับ เพราะอะไรครับ 1. เรามีฝีมือดี เรา action ดี เรามี skill ที่ดีอยู่แล้ว และเรามีวิสัยทัศน์ที่ดีด้วยก็คือ vision นะครับผม มันจะทำให้2อย่างนี้ผนวกรวมกัน และเป็นช่างทำผมที่ดีและพัฒนาตัวเองได้แบบสมบูรณ์แบบมาก ซึ่งผมเองผมเป็นเจ้าของร้านและผมก็เป็นช่าง ผมเชื่อมาตลอดว่าการที่เราเป็นช่างทำผมที่มี vision และมีวิสัยทัศน์ทำให้เราเนี่ยเป็นช่างทำผมที่ดี และมีความคิดที่ดี มีทัศนคติที่ดีกับอาชีพช่างทำผมนี้นะครับ และทำให้ร้านทำผมเนี่ยเติบโตได้อย่างง่าย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมากังวลเลยครับว่าฉันทำผมเก่ง แต่ฉันทำการตลาดไม่เก่ง ฉันคิดดีแต่ฉันพัฒนาไม่ได้ เพราะเรามีควบคู่กันครับ ทุกคนนะคะที่เป็นช่างทำผมเนี่ยสามารถพัฒนาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างทำผมใหม่ช่างทำผมเก่านะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็เป็นช่างทำผมคนหนึ่งที่ประสบการณ์ก็9ปีเท่านั้นเองนะครับ ผมก็มองว่าผมเองผมใช้ทั้ง vision และใช้ทั้ง action ร่วมกันมาตลอด เพราะผมเชื่อเสมอครับว่าต่อให้เราเก่งแค่ไหนสุดท้ายเหนือฟ้าก็มีฟ้าครับ ต่อให้เราจะเก่งแค่ไหน action เก่งแค่ไหนสุดท้ายก็มีคนเก่งกว่าเราครับ แต่ถ้าหากเรามีวิสัยทัศน์ที่ดีมันจะนำพาให้เราเติบโตไปเรื่อยๆ โดยไม่มีขีดสุดของการเรียนรู้ในด้าน action นั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทุกท่านเคยสงสัยเนี่ยหายกันหรือยังครับว่าสรุปแล้วช่างทำผมต้องมี action หรือ vision ถ้าทุกท่านคิดว่า action กับ vision สามารถไปควบคู่กันได้ และเราอยากจะมีทั้ง action และ vision เราลองไปค้นหาตัวเองดูครับว่าเราต้องพัฒนาด้านไหนมากกว่ากัน และเราจะทำให้เราเป็นช่างทำผมที่เติบโตพร้อมกับวิสัยทัศน์ที่ดี เป็นช่างทำผมที่ดีของสังคมไทยนั่นเองนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของคลิปผมได้นะครับ ที่ลิงก์ Jiro Hair Master นะครับผม วันนี้ครับก็ฝากทัศนคติระหว่าง Vision กับ Action ไปด้วยนะครับ ถ้ายังไงพบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ